สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มี FC นะครับทักมาถามอ้ายชาติว่าอ้ายชาติถมที่ไปฮอดไสแล้วเนาะครับ อ้ายชาติสิพามาเบิ่งที่ครับ ตอนนี้ถมแล้วแล้วครับ ผม เหลือแต่ ปรับเสมอนะครับ หน้าดินนะครับ ครับนี่ครับประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง ที่แรกนะครับว่ามันสิเป็นงานน้อยๆนะครับ พี่น้องโอ้ยงานใหญ่หลายครับ ผมแห่งถมแห่งงอกครับ พี่น้อง ลักษณะที่นะครับ มันสิเป็นภูเขานะครับภูเขาน้อยๆมันสิ slope ลงไปข้างล่าง พอ slope ลงไปข้างล่างแล้ว มองนี่ครับมองนี่ได้ถมขึ้นสามชั้นนะพี่น้องเนาะมันจังสิเสมอกันพี่น้อง ก็เลยนี่แหละครับ ทางมาเมืองนะครับ ดินมองนี้นะครับ จะเอาไว้ เอาขึ้นมาพักไว้นะครับ ว่าสิมุละ เก็บเงินได้ยามใดพุ่นละครับ พี่น้อง2 ปีพุ่นละคิดว่า <laughs> ก็จังสิเอาดินนะครับ จังสิเอาดิน มาเป็นตัวบ้านเนาะมาถม กานี่แหละครับ เมื่อก่อนกับ อ้ายชาติก็บ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้มาอวดมาโอ้นะครับ พี่น้องเนาะก็แต่ว่าเอามาให้มาเป็นกำลังใจพี่น้อง ที่กำลังทำคลิปทำเพจอยู่ตอนนี้ให้สู้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้แต่ก่อนนะครับอ้ายชาติก็บ่ได้มีอย่างเลยนะครับ นี่ครับบ้านก็เป็นบ้านนะครับ เป็น อยู่บ้านพี่สาวนะครับแล้วก็ เมื่อก่อนนี่ก็กรีดยาง เมื่อก่อนนี่ผมกรีดยางนะครับกรีดยางให้พี่สาวแล้วก็แบ่งเครื่องกันนี่ละ ที่นี่ก็ ปวดแอวนะครับกรีดยางหลายกับปวดแอวก็เลยว่าเออเฮ็ดอีหยังดีนะครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดเพจแล้วพี่น้อง พอดีมีคลิปเลี้ยวมาใหม่ๆพอดีก็เลยได้เฮ็ดคลิปเลี้ยว เฮ็ดไปเฮ็ดมากับพี่น้องกับนี่แหละครับ ตอนนี้กับผู้ติดตาม จะ1.8 ล้านแล้วเนาะครับก็ขอบคุณ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่คอยเป็นแรงใจคอยสนับสนุนอ้ายชาติมาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวอ้ายชาติจะพามาเมืองข้างล่าง ผมบักสูงเลยพี่น้อง เนี่ยครับ ที่เริ่มเฮ็ดเพจน้ำกับเพราะว่าเนี่ยครับ เฮ็ดสวนทุเรียนครับ ดูแลทุเรียนให้พี่สาวก็เลยเปิดเพจเพื่อว่าจะขายทุเรียนเนาะครับ ก็เลยแบบได้สองต่อเลยครับ ตอนนี้ <laughs> เนี่ยครับ สูงมาคักเลย เบิด ที่แรกนึกว่าจะเบิดประมาณ200-300รถ เนาะพี่น้อง มันบ่แมนที่นี่ เบิด500รถครับ โอ้ย ว่าน่ะ สูงคักมองนี่ นี่พี่น้อง ว่าน่ะ สูงท่วมหัวผมเลยครับ กะนะครับพี่น้อง อันนี้กะขอเป็นกำลังใจนะครับ อ้ายชาติขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู้ๆทุกคนนะครับ ที่กำลังทำคลิปนะครับ ทำเพจ หรือว่าเฮ็ดคลิปเรียวอยู่ตอนนี้นะครับ ขอให้สู้ๆนะครับ เมื่อก่อนอ้ายชาติก็เริ่มจากศูนย์มาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ กะเฮ็ดมาเรื่อยๆครับผม ลงคลิปสม่ำเสมอหลายๆ แล้วก็ที่สำคัญกะปฏิสัมพันธ์นะครับ ปฏิสัมพันธ์กะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดให้คลิปเฮาปังนะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคอนเทนต์นะครับ คลิปของเฮาตั้งใจเฮ็ดคลิปนะครับ กะสม่ำเสมอนี่นะครับ ขาดบ่ได้ ลงคลิปซุมื้อ เดี๋ยวมื้อหนึ่งนะครับ AI เพิ่นสินำส่งคลิปของเฮาไปนะครับ เดี๋ยวผู้ติดตามก็จะหลั่งมานะครับ คือของอ้ายชาตินะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ